ไอ้เหี้ยคนสายได้ขาดไปแล้ว สายขาดจริง ทุกคน สายได้ขาดไปแล้ว อ้าอยากกรี๊ดแป๊บนึงนะ กูจะจูสายอื่นไปก่อน โอ้ยต้องไปร้านกีตาร์อีกแล้ว อยากร้องไห้ แป๊บนึงนะ ไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้สายแรกอยู่แล้วเดี๋ยวเราเล่นให้ฟัง มันไม่มีคอร์ดไหนใช้สายแรกอยู่แล้ว มันก็จะไม่มี เฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ยเหม็นก็มาต้องไปที่อื่นอีกเอ้ย โอ๊ยเราคาเราไปไกลๆดิ ไปอยู่ที่อื่นดิสายแกว่งใส่มือ นี่แน่ อยู่ตรงนั้นไปก่อนอย่าเพิ่งมากวนจะเล่นกีตาร์ เราก็เราตกลงกับทุกคนไปแล้วเราก็จะเล่นให้ฟัง ถึงสายหนึ่งมันจะ ขายไปแล้ว ทนทนฟังหน่อยนะคะทุกคน ทนทนหน่อย มันก็จะไม่มีแบบ มันก็จะไม่มีสายสุดท้าย มันก็จะโล่งๆอะ มันร้องไง มันคีย์ไหนวะ ต้องก็ซ้ำกับใคร ฉันไม่เหมือนใคร และไม่ได้เหมือนเขา แน่นอน ที่เขาว่าเขาว่าดี ท เธอลองดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉัน ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขา เขานี่นะ มันไม่มีสายดึกแล้วไม่งงอ่ะ แต่ถ้าเธอได้ลองคิดแต่จะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นเป็นคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร เราดีดผิดตรงไหนอะ อ๋อ เอาใหม่ But I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้โอ้โหฉันคงไม่แพ้ ขอโทษนะคะทุกคนไม่ได้เล่นกีตาร์นาน